สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ผู้เข้ามาชมทั่วโลกนำครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็พาเดินทางเข้าป่าหาเบิ่งเห็ดคือเก่าละจ้ะก็ไปลุ้นไปชมนำกันจ้าว่าสิมาเฮ็ดหยังแหน่ไปกันเลยจ้า
ไปครับพี่น้องลุ้นเบิ่งนำกันครับมื้อนี้ มาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็วันที่สิบหกกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ พิกัดเฮากับป่าบ้านหนองเม็กตำบลหนองคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลคือเก่าล่ะครับ มื้อนี้ก็พาพี่น้องไปเลาะหาเบิ่งเห็ดคือเก่าครับ ก็ไปลุ้นไปชมกันครับพี่น้องว่าสิหมานเห็ดหยังกันแน่ครับ ผึ้งแดงดอกแรกครับ
อยู่นี่สองดอกจ้ะ
มื้อนี้ก็เสียงห่างแหน่เนาะ
จ้ะ
ดอกน้อยๆเพิ่นฝนตกห่ำเพิ่นก็เปื่อยครับ
อยู่นี่อีกสองดอกจ้ะ มื้อนี้ก็ห่างแห้งแล้วนะ พี่บ้านะ สามดอกพี่จ้ะ งามแฮงจ้ะ ดอกรุ่นนี้เนาะ อืม อืม เป็นไงซ้ำนี่เนาะ อืมมันเป็นแดงผิวเนาะ ใบไม้โป๊กคนจ้ะ จุ่มกำลังงามเลยเนาะ ขาอ้วนๆเลยจ้ะ กอแดงจูมงามๆเลยจ้ะ
ดอกใหญ่แฮงเนาะ
จ้ะ ดอกนี้พอดีงามเลยเนาะ โอ้พี่น้อง ดอกงามแห้งจ้ะ กอแดงจ้ะ
ผึ้งขมิ้นครับ
ยังมีอีกจุ่มหนึ่งจ้ะ บ่าวนัดอีกดอกหนึ่ง ห่มนี่ก็พอดอกเดียวจ้ะ ดอกพอดีงามเลยเนาะ นี่จ้ะ อืม ขาใหญ่แห่งบ่าวนัด ดอกงามอยู่เนาะ อืมปวกกินขาเพิ่นจ้ะ ผึ้งแดงครามอีกจ้ะ ขาตันดีแฮง ขาเพิ่นเฮ็ดตุปุอยู่เนาะ
เห็นหม้องละดอกสองดอกเนาะ
จ้ะห่างๆจ้ะ เพิ่นสวนใบตองเนาะ งามแฮงเนาะ ขาตันดีจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ สองจูมจ้ะ ดอกหวานแฮงเนาะ ขาตันดีจ้ะ
ผึ่งขาลายครับ
จูมงามเลยเนาะ
ผึ่งไข่ผึ่งขาวครับ
ผึ้งขาลายจ้ะ ป้าดพี่น้อง
มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ มีแต่ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ โอ้ยเนาะ ดอกใหญ่พุ่นเนาะ แต่ขาใหญ่ๆเลยเนาะ
มีแต่ดอกจุ่มๆเนาะ
จ้ะ มีแต่ขาใหญ่ๆเลยจ้ะ
มีแต่จุ่มๆเลยเนาะสกอย
จ้ะ
อุ้ยขาเนาะ
ตุ๊ปูอยู่จ้ะพี่น้อง จูมหนึ่งจ้ะ พี่บ้าวนัดดอกหนึ่ง นี่แต่จูมเลยเนาะ ขาใหญ่แห้งจ้ะพี่น้อง เห็ดตุ๊ปูอยู่เนาะ นี่แต่จุ่มๆเลยเนาะ อืม สองจูมงามเลยจ้ะ ผึ้งแดงจ้ะ สองจุ่มเนาะ ดอกงามๆเลยจ้ะ จูมใหญ่เนาะ
มื้อนี้ก็สิมานเป็นเห็ดเผิงแดงข้ามเผิงแดงขาโอ้เผิงขาลายเนาะ
จ้ะ
มีแต่จมจูมพี่น้องกำลังงามเลยครับ เผิงขาลายก็มีแต่ขาใหญ่ๆอ้วนๆเนาะ
จ้ะ
ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง
ผึ้งดำจ้ะ
โอ้ยเนาะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่พี่น้อง
ปาดพี่น้อง ขา
เพิ่นกำลังเกิดใหม่เนาะ ผึ่งขาลายครับ
แต่ว่าก็ออกเป็นบางห่มเนาะ
ออกเป็นหมองเนาะ
จ้ะ
ห่มบ่ออกก็มีครับ แต่ว่าใดก็มีแต่จุ่มๆอยู่เนาะ
จ้ะ
อยู่นี่อีกครับ
ขาพี่น้อง
มีแต่ขาใหญ่ๆเนาะ
จ้ะ
เพิ่นสมบูรณ์อิ่มอิ่มน้ำครับ ฝนตกดีเนาะ ถึงเชิงอีกครับ ปลาซูมเป็นตาเห็ดละโงก
มีบ้าวนาดอกหนึ่ง
เป็นตาเห็ดปวกออกแห้งเนาะ
นี่
หากยังทันเห็นครับ
ปาดพี่น้อง้
โอ ยขา
เนาะ
มีแต่ดอกสมบูรณ์เนาะ
ขาคือใหญ่แต่จ้ะ มีแต่ขาใหญ่ๆจ้ะพี่น้อง
มันซ่อนเห็ดเผิงขาลายเนาะขาใหญ่ๆเลยครับ
จ้ะ สมบูรณ์ขนาดเนาะ ขาตันดีแฮงจ้ะ ดอกงามเนาะ
ผึ่งขาลายอีกดอกหนึ่งครับ อยู่นี่อีกสองจุ่มงามครับ
สองจูมจ้ะ มีแต่จูมงามๆเลยเนาะ ผึ้งน้ำอ้อยจ้ะ ดอกงามเท่านั้นเนาะ ผึ้งแดงอีกสองจูมจ้ะ สองจูมจ้ะ
ดอกรุ่นนี้กำลังพอดีเลยเนาะสาวก้อย
จ้ะ
กำลังงามครับ
แต่รุ่นนี้เนาะ
คันใดรุ่นนี้เบิดบ่สิ เครื่องตาอยู่บ่เนาะสาวก้อย
จ้า แดงครามจ้ะ ปกไว้ได้สามมื้อแล้วจ้ะมื้อที่สาม
เห็ดเผิ้งเพิ่นใหญ่สะเนาะ
ทันใหญ่อยู่เนาะ
เอาละครับพ่อแม่พี่น้องก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับมาสรุปผลงานครับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้ามาเบิ่งผลงานของเฮาจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็ยังถือว่าหมานอยู่จ้ะ ก็ได้เป็นเห็ดผึ้งแดงครามจ้ะแล้วก็เห็ดผึ้งขาลายจ้ะพี่น้องมีแต่ดอกจุ่มๆเลยจ้ะมื้อนี้ เอาละจ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมไปใส่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้ะพิกัดของเฮามื้อนี้กับป่าบ้านหนองเม็กอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลจ้ะคลิปนี้เป็นคลิปของวันที่สิบหกกันยายนปีพศหกห้ามื้อหน้าคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่จ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าหมานอยู่พี่น้องหมานเป็นเห็ดเผิ้งแดงครามเผิ้งขาลายครับ มีแต่ดอกงามๆเนาะสาวก้อยมีแต่จุ่มๆครับ
จ้า
คันดอกใหญ่เพิ่นก็สิ เกือบเต็มตาเนาะสาวก้อยคันเป็นดอกใหญ่ครับ
จ้า
หากเห็ดมีแต่ดอกน้อยๆพี่น้องดอกจุ่มๆครับ เอาละครับ พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมากคลิปอย่างใดก็อย่าลืมไปสอนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนัดกับสาวก้อยเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปครับ ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้านะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวนัดกับสาวก้อยขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องเดินทางกลับบ้านครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ